ค่ะ
จาก สี่แสนแปดหมื่น ลด หนึ่งแสน เหลือ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
คุณพระ
สอนหกสิบ ชั่วโมง
คุ้มมา
นะครับ ซึ่ง
ก
ตอนนี้มีอยู่สามคนแล้วเรารับเอง
อ่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TOFFGUN Pilot ค่ะ และวันนี้ Top Gun อยู่กับ ครูหนึ่ง สวัสดีค่ะครูหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าหลายๆคนรู้จักนะคะในนามของครูหนึ่ง Happy Aviator หรือว่าครูหนึ่งของสมาคมการบิน Blue Bird
อันนี้ อันนี้ช่อง Top Gun ใช่ไหม
ใช่
โอ้ ไม่เคยมาเลย
ครูหนึ่งจะเข้ามาแวบๆใช่ไหม
เออ ไม่เคย
ใน insert ของเรา โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากแล้วกัน เพราะว่าเรานั่งห่างกันหนึ่งเมตรแล้ว คือเทปที่แล้วท็อปไปเล่าถึงประสบการณ์การ
อืม
บินครั้งแรกของท็อป ครั้งแรกเลยที่ท็อปหัดบินที่ดอนเมืองเป็นยังไง
อ๋อ โอเค
แล้วท็อปก็ได้เกริ่นถึง การเรียนนักบินส่วนบุคคล
อืม
ว่า เรียนที่ไหนบ้างแล้วแล้วเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ว่าเป็นยังไงที่ไหนอย่างไรท็อปให้คำแนะนำได้ แต่พอดี ท็อปอยู่ใกล้ที่นี่นะคะท็อปก็อยากขอข้อมูลครูหนึ่งเลยแล้วกัน
โอเค
สมาคมการบินของครูหนึ่งก็มีสอนหลักสูตรนักบินส่วนบุคคลเหมือนกัน
ใช่ คือ คือคำว่าสมาคมการบินหรือโรงเรียนการบินมันต่างกัน
ค่ะ
พอสมควร แต่ว่า เอ่อ เราปฏิบัติการเกี่ยวกับการบิน
ค่ะ
การเรียนการสอนการให้ความรู้เหมือนกันนะครับคือ
ค่ะ
ก็คือวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ต้องเขียนหลักสูตรต้อง เอ่อ ทำหลายๆขั้นตอนเพื่อให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มีความเห็นชอบ
ค่ะ
เห็นสมควรก่อนเราถึงเปิดทำการสอนได้นะครับ
ค่ะ
เราก็เปิดทำการสอนมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใครก็จะสอนได้หรือไม่ใช่ใครก็จะเรียนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าอ่า
เพียงว่าถ้ามีความพร้อมเราอะพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
อย่างท็อปจะเรียนเนี่ย ไม่ใช่ครูบอก เอ้ยท็อปเรียนได้เลย
อืมอืมไม่ใช่
ไม่ใช่ท็อปบอกว่าท็อปอยากเรียนท็อปท็อปมีตังค์
อ่าอ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณหมอบอก
คุณหมอบอก
คุณหมอท็อปต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายก่อน
อ๋อ หนึ่งเลยสำคัญที่สุด
อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
จะเรียน อ่า นักบินส่วนบุคคลก็ไปตรวจสุขภาพร่างกายคลาสที่สอง
ค่ะ
ตรวจตั้งแต่หัวยัน
ใช่
เท้า
หัวจรดเท้าไม่พอข้างในสมอง
ตรวจ ตรวจสมอง ตรวจจิตเวช
ข้างในจิตใจ
ตรวจไซโครมอเตอร์ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเรียนได้ไม่ได้อยู่ที่คุณหมอ
อ๋ออยู่ที่คุณหมอ
อ่าส่วนแต่
ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวจะกำมาให้ไม่ไม่ใช่
ถ้าเข้าไปในเพจของ Happy Aviator ก็จะเห็น
อ่า
สอนอยู่เยอะนะครับ
ใช่
นะครับ
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ย ความชำนาญหรือว่าเป็นที่รู้จักกันคือ Happy Aviator เนี่ยสอนหลักสูตร กิจกรรมเรียนรู้การบินมา
สอนสอนเด็กใช่ไหม
ใช่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่คือสอนมาหลายรุ่นมากเลยนะคุณนะ
อ๋อสอน ไม่อยากจะบอก
เออไม่อยากจะบอกเดี๋ยวเขินแต่ว่า
เดี๋ยวเขิน <laughs> เอาเป็นว่าสอนมาพอสมควร
พอสมควร
ก็ปฏิบัติตาม
ค่ะ
ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆของสำนักงานการบินพลเรือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าก็ก็การบินก็ไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าต้องมี
อืม
วิธีปฏิบัติ
ค่ะ
ตามเงื่อนไข
ค่ะ
ครับ
แต่ท็อปรู้สึกว่าสิ่งที่ที่สมาคมเรามีอ่ะมันเหมือนเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่มันมีความใกล้ชิด แล้วก็เป็นกันเองมากๆสำหรับการมาเรียนเรียนรู้การบิน
สมาคม
ค่ะ
คลับ
อ่า
ทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับการบินต้องเป็นลักษณะนี้ ให้ทุกคนเข้ามาสบายๆ
อ๋อ
happy happy
ค่ะ
ไม่ได้เน้นในเรื่องของเขาเรียกอะไร ธุรกิจ
อ่า
ไม่งั้นมันไม่ใช่สมาคม
อ๋อ
นะครับ เราเราเขียนอันนี้ขึ้นอยู่ข้อบังคับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธี การคิด
อืม อืมๆ
นะครับ
อา
ตอนนี้เด็กๆวันเสาร์อะไรเด็กๆก็มาบินเล่นกันฝึกกันไป
ค่ะ
ครูพาขึ้นไป คือจริงๆเยาวชนของทุกประเทศควรจะได้รับการเรียนรู้ที่เขารัก
ค่ะ อา
อันนี้เป็นแขนงหนึ่ง
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดี
สมัยครูนะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเครื่องบินเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
โอ้เราวันเด็ก
อา
แล้วบ้านครูอยู่ฝั่งธนเนี่ยมันจะไปดอนเมืองยังไงอ่ะ
อืม
ก็ได้แต่นั่งมองฟ้าเหมือนหมามองเครื่องบิน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นหมามองเครื่องบิน
อา
เวลาบินผ่านนี่ก็ต้องมองแล้วมีความสุข
ค่ะ
แต่เด็กสมัยนี้โชคดี
ใช่
ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราเราให้โอกาสเขา
ค่ะ
ก็เลยทำเป็นสมาคมให้ทุกคนเข้ามา ประมาณนั้นครับ
อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมัน สบายอ่ะ
อืมสบาย
อยู่แบบสบายๆภายใต้กฎที่เราเรากำหนดขึ้นมาแบบ เอ่อไม่ใช่เป็นการบังคับ
อา
แต่ถ้าทุกคนยินดีปฏิบัติตามแล้วมันจะเกิดความปลอดภัย
ค่ะ
กับทุกคน
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำการบินหรือคนที่อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ครับ ทุกคนก็เลยรู้สึกว่ามัน มาที่นี่มันมันเหมือนอยู่บ้านมันเหมือนสวนสนุก
อา
จะทำอะไรก็ทำไปหาอะไรมานั่งกิน
<chuckles> ขับเครื่องบินวิ่งเล่นไป
อ่า
ถ่ายรูปไป
ประมาณนั้น
ค่ะ แล้วทีเนี้ยมีหลายคนที่หาข้อมูลอยู่
ครับ
อยากมาเรียนนักบินส่วนบุคคล อ่า One Day Pilot ไอ้กิจกรรมเรียนรู้การบินเรียนมาแล้วอะ
อ่า โอเค โอเค ครับ
หาข้อมูลอยู่อยากต่อยอดอะ สมาคมของเราอะ ยังไงเราต้องเตรียมตัวยังไงมาสมัคร
เอ่อ <coughs> อันนี้พูดรวมๆเลยแล้วกันนะ
อ่ะค่ะ
สมาคมสมาโดยเฉพาะของเราเนี่ยสมาคมการบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใครเดินเข้ามาปุ๊บผมอยากเรียนนักบินครับผมมีเงินสมัครไม่รับครับขออภัยด้วย
อืม ค่ะ อา
เราสอนให้แต่สมาชิกเท่านั้น
ๆ ค่ะ
ขั้นตอนการเป็นสมาชิกก็มีด้วย
ค่ะอา
อันดับแรกคือเราไม่รู้จักกันเลย
ใช่ๆ
วิธีจะรู้จักกันคือสมัครเรียนกิจกรรมเรียนรู้การบินวันหนึ่งเข้ามาก่อนมานั่งฟังครูโม้ก่อนตั้งแต่แปดโมงเช้าจนเที่ยงเลย
อา
ฝึก simulator บ่ายๆขึ้นไปลองฝึกดู
ค่ะ
ทักษะดูความคิดของเราหน่อยไม่ใช่ว่า อ่าดัน power ครับไปดึง power ออกเฮ้ยมันกลับกันแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาเห็นนั่นไหมแข็งเลยไม่พูดกับครูเลยนิ่งเลย
อืม อา อืม
อันนี้ครูพอจะประมาณการได้ไม่ต้องถึงคุณหมอหรอก <laughs> นะครับครูจะพอจะประมาณการได้ว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นักเรียนคนนี้ศิษย์คนนี้ ไหวไหม
อ๋อ
นะครับเมื่อนั้นน่ะพอเป็นสมาชิกปุ๊บเข้าสู่ขั้นตอนการรับรองการเป็นสมาชิก
ถูกมาก ค่ะ
ก็มีสิทธิ์จะสมัครเรียนเป็นนักเรียนสิทธิ์การบินหลักสูตรนักบินส่วนบุคคลได้
อื
นะครับ
ม
ซึ่งซึ่งเห็นไหมมันมีขั้นตอนพอสมควรเสร็จแล้วพอสมัครปั๊บ
ใช่ๆ
ต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายมาให้ครูก่อน โดยที่ไปที่เขาเรียกอะไรอ่ะ
สถาบันเวชศาสตร์
สถาบัน เวชศาสตร์ทางการบินที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยรับรอง
ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ครูทราบก็จะมีอยู่สามที่
ค่ะ
อันดับแรกก็เป็นของกองทัพอากาศโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยโอคิวยาวมากเลย ก็เหลืออีกสองที่ที่เขาอาจจะเป็นเครือเดียวกันคือโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลสมิติเวช
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็เอกชนนะครับก็พิจารณานะครับ
ค่ะ
ไปตรวจสุขภาพไปตรวจขอบอกเขาว่าขอใบรับรองแพทย์เพื่อจะไปคลาสสองนะ เพื่อจะสมัครสิทธิ์การบิน
ค่ะ อืม
ในใบรับรองแพทย์เขาก็จะเขียนตัวอักษรว่า S P L
อืม
Sierra Papa Lima
อืม
นะมาให้ก็ย่อมาจาก Student Pilot License นะครับ
ค่ะ
เอาเนี้ยมาให้ครู
ค่ะ
ครูก็จะรวบรวมตามหลักฐานตามเอกสารสมาคม แล้วก็ตามสิ่งที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเขาต้องการเนี่ย
ค่ะ
รวบรวมส่งให้เขาไปตรวจสอบเขาไปอะไรครั้งหนึ่งเพื่อที่จะออก เอ่อเราเรียกว่าบัตรสิทธิ์การบินนะก็เหมือนกับบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนการบินอ่ะ
อา เหมือนบัตรนักเรียนนั่นแหละ
ประมาณนั้นเลย
บัตรแต่เป็นบัตรนักเรียนการบิน
ในบัตรใบนั้นมีอายุสองปีนะ
ค่ะ
อ่าหมายความว่าสองปีต้องเรียนให้จบ
อ๋อ
<laughs> ห้ามเกเรสองสองปีต้องเรียนให้จบ
โอเค
แต่พอเป็นสมาคมแล้ว
ค่ะ ต้องบังคับอะไรไหม?
ก็ค่อนค่อนข้างจะสบายสบาย
ค่ะ
แต่สบายแบบมีขั้นตอนนะ
ค่ะ
ช่วงเอ่อเรียนทฤษฎีเนี่ยอยากจะให้มาเรียนติดติดกันหน่อย
อืม
เพราะ เราสอนให้นักเรียนออกไปสอบให้ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้สอนให้บิน ให้ผ่านๆไปเผาชั่วโมงทิ้งไป
อืม
บินจบแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ก็กลับมาบินกับครูใหม่นะ มาซื้อชั่วโมงครูบินนะไม่ใช่
อืม อือ ๆ
สอนแล้วไปเลย คุณไปบินให้เข้าใจเลย เพราะวันหนึ่งเนี่ยใครอาจจะไม่รู้คุณออกจะไปบินเที่ยวกับเพื่อน คุณอาจจะไปต่างประเทศแล้วไปเช่าเครื่องบินบิน
ใช่ๆ
อะไรก็ไม่รู้ไปเกิดอุบัติเหตุวันนั้นโอ้โหเสียใจ
ค่ะ
คือทำไมเราไม่สอนเขาให้รู้
ค่ะ
ไม่สอนเขาให้เป็น
ค่ะ
ทุกอย่างโอ้พอพอเริ่มเรียนปุ๊บขั้นตอนทุกอย่างจะต้องฝึก voice ฝึกฝึก
อืม
ภาษาอังกฤษ ฝึกดูว่าไปในทิศทางไหนไปสนามบินตรงไหนอะไรต้องติดต่อใครอะไรไง แล้วก็ต้องรู้ เรื่องทั้งสนามบินเราสนามบินปลายทางรู้สภาพอากาศรู้การอะไรอะทำแผนการบินบริหารน้ำมันโอ้ เยอะ
เยอะ
เยอะแต่เยอะแล้วสนุก
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่เราปฏิบัติแล้วเราชอบ
ค่ะ
นะครับ เนี่ยมันมันจะมีลำดับขั้นตอนอย่างนี้
เราจะได้เหมือนเรียนรู้สิ่งใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ถ้าคนชอบคนที่มีมีมีเขาเรียกอะไร ฉันเห็นเครื่องบินแล้วฉันมีความสุขอะ
มี passion
ยิ่งเข้ามาสัมผัส ยิ่งชอบ ยิ่งมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ครูสังเกตได้จากเด็ก
ค่ะ
ตัวเล็กๆ เคยเห็นเด็กตัวเล็กที่ทำอะไรโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบังคับ แล้ว มันมามันอยากมาแล้วมาคลุกคลีอยู่ได้ทั้งวันไหม
อา ๆ ๆใช่ๆ ใช่
เครื่องบินเนี่ย อันหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเครื่องบินสมัยก่อนราคาคงสัมผัสไม่ได้
ใช่
แต่สำหรับ สมาคมการบิน Blue Bird Happy Aviator สมัครสมาชิกสมาคม ซึ่งตามขั้นตอนที่ว่าไป สองพัน สองพัน บาทต่อปี คุณมาบินทบทวนครั้งละ สองพันหกร้อย บาทเอง ใครจะทำธุรกิจกันเรื่องแบบนี้มันก็เจ๊งหมดแล้ว
<laughs> ใช
แค่คิดก็บ้าแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าทางสมาคมเรา
่ ใช่
ครูเราก็ เป็นผู้ที่เสียสละมานะครับ ต้องบอกว่าบางคนก็ไม่ไม่ใช่บางคนทุกคนไม่มีรายได้อะไรนะครับ ทุกคนยินดีมาสอน
ค่ะ
นะครับ ยินดีที่จะถ่ายทอด ให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆได้ได้ สัมผัสถึงการบินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจว่าเฮ้ยเราทำแล้วเราให้เขาจริงๆ
ใช่
ก็เลยมีความสุขที่จะสอน
อา ค่ะ
หลักสูตรนักบินส่วนบุคคลไปด้วย
ค่ะ แล้วหลักสูตรนักบินส่วนบุคคลของครูหนึ่ง
อืม
ราคาเท่าไหร่ ให้ชั่วโมงบินเท่าไหร่
โอ้ อ่านักบินส่วนบุคคลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะแยกเป็นสองส่วนนะ ถ้าเป็นโรงเรียนการบินไปเลยคุณก็เข้าหลักตามโรงเรียนเลยไปดูได้ครับใน สำนักงานการบินพลเรือนนะครับ มีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
มีอยู่สิบห้าโรงเรียน ซึ่งบางโรงเรียนสอนได้ บางโรงเรียนสอนไม่ได้ ซึ่งเขาจะไม่สอน
อืม ค่ะ
บางโรงเรียนกำลังอยู่ในขั้นตอน process เยอะแยะเลยไปไปลองหาดูครับ
อืม
เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
สมาคมการบินมีอยู่ไม่กี่ที่หรอกครับที่สอนได้นะครับ อันนี้ก็ ไปหาในสำนักงานการบิน ราคาที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับชั่วโมงการบิน
ค่ะ
นะครับ ถ้าโรงเรียนการบินเขาสอน สี่สิบ ชั่วโมง
อา
ของครูเนี่ย
ค่ะ
ราคาเท่าเท่ากันแหละ
ค่ะ
สอน หกสิบ ชั่วโมง
อ๋อ เป็นเป็นสมาคม
นะครับสอน หกสิบซึ่งสมาคมแล้วส่วนใหญ่สมาคมก็สอนแบบสบายๆแต่ครูสอนเพื่อให้เธอไปสอบได้
อืม
สอนเพื่อไปเอาใบขับขี่มาให้ได้นะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงบินที่ต่างกันบนฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ฝีมือคนละเรื่องนะ
ใช่
แล้วฝีมือมันมาตอนที่คุณบินเป็นแล้วไง
ใช่ๆ
นึกออกไหม
ๆ
คุณบิน สี่สิบ ชั่วโมง โอ๊ยกำลังฮอตเลย จบแล้วทำไงครับ
จบแล้วอืม
มาซื้อชั่วโมงเพิ่ม
ค่ะ
ของครูบินอีก ยี่สิบ ชั่วโมงไปไปเที่ยวไหนก็ไปเลยไป แต่กลับมาเนี่ยล้างเครื่องบินคืนครูด้วย
อา
<laughs> ขี้เกียจล้างไม่ไหวนะ
ยี่สิบ ที่มันเพิ่มมาเป็นชั่วโมงที่คุณค่าเยอะมาก
ยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าชั่วโมงละสมมติว่า เจ็ดแปดพัน นะ
ค่ะ
คูณยี่สิบเข้าไป
ใช่
นี่คือสิ่งที่เราเราให้เขาไปนะครับ
อืม หลักแสนเลยนะ
ยิ่งยิ่งช่วงเนี้ยตอนเนี้ยช่วงเนี้ย เรียกว่าเราจำเป็นจะต้อง มีการจัดหาอะไหล่เพื่อที่จะสำรองกับอากาศยานที่เราใช้งานอยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราก็เลยคุยกันในกรรมการสมาคม แล้วก็มีแคมเปญพิเศษออกมา
ค่ะ
รับแค่หกคน ตอนนี้มีอยู่แล้วสามคนนะ
สามคนนะ
จาก ที่เราสอน สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะใช่
นะครับเป็นราคานี้
ๆ
แต่เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างใน สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะ
ค่ะ
เอ๊ะนี่เหมือนช้อปปิ้งเลย
อา
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่น
ไม่เป็นไรเราต้องบอก
สมาคมมีนโยบายว่าเพื่อส่งเสริมให้หลายๆคนเข้ามา เราจะรับสอนแต่สมาชิกเท่านั้นนะ
ค่ะ
จาก สี่แสนแปดหมื่น ลด หนึ่งแสน เหลือ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
คุณพระ
สอน หกสิบชั่วโมง
คุ้มมา
นะครับซึ่ง
ก
ตอนนี้มีอยู่สามคนแล้วเรารับอีกสามคน
อาสามแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
เราจะเอาเงินของนักเรียนเนี่ยแหละมาจัดซื้อหาอะไหล่สำรองเก็บไว้เลย
ใช่ อา
ยางเนี่ยครับเราฝึกเนี่ยยางยางเครื่องบินเนี่ย
ค่ะอา
นักบินหนึ่งคนอย่างน้อยๆเวลาจะไปขอสอบออกใบอนุญาตต้องต้องฝึกเขาเรียกว่า touch and go สี่สิบห้าเที่ยว
ค่ะ
นักเรียนของเราบินสามสิบกว่าชั่วโมง touch ไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเที่ยว
อา
เพราะฉะนั้นยางเปลี่ยนเป็นชุดๆเลย
อ๋อเราจะมียางสำรองไว้ให้เลย
เส้นละ เส้นละหมื่นกว่าบาท
โอ้โฮ ยางเครื่องบินเส้นละ
อ่าเส้นละหมื่น
หมื่นกว่าบาท สาม เส้น
ทุกห้าสิบชั่วโมงจะต้องตรวจเช็ค
ค่ะ อา
อากาศยานเช็คเครื่องยนต์เช็คหมด่
ใช
นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเทียบกับรถยนต์ก็เหมือนกับเข้าศูนย์เช็ค
อา
อ่าประมาณนั้นแต่แล้วก็ทุกหนึ่งร้อยชั่วโมงต้องเช็คเขาเรียกเป็นเป็นเช็คเกือบจะใหญ่แล้วเช็ค
ใช่ ค่ะ
ตรวจหลายอย่างเลยนะครับเพราะนั้นอากาศยานจะมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ตลอดเวลาใบพัดเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงเปลี่ยนใบใหม่เลยนะครับแต่ว่าถ้าสักเจ็ดร้อยห้าสิบชั่วโมงก็ต้องไป overhaul แล้ว
อ๋อค่ะ
อ่าพวกนี้เพราะนั้นมันจะเข้าสู่สภาวะการปรับให้มันใหม่ตลอดเวลา
เครื่องบินยังไงก็ใหม่ตลอดเวลา
นะครับ
เปลี่ยนตาม Manual ตามเวลาของเขาเป๊ะๆค่ะ
เติมน้ำมันลงไปสี่เดือนถ้าไม่บินไม่ขยับเททิ้ง
อา
เติมใหม่
ใช่ นี่เป็นเสน่ห์ของเครื่องบินจริงๆค่ะ
อันอันนี้มันหลายๆอย่างที่เราจะต้องรู้นะต้องรู้เพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้โหเครื่องบินแพงผมเรียนไปแล้วก็อันนั้นอันนี้แล้วแต่บุคคลแต่ว่าปัจจุบันเครื่องบินลำประมาณเนี้ยสี่ห้าล้านบาทซื้อได้แล้วใหม่ๆเลยนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ถ้าทั่วๆไปที่เขาบินกันล้านสองล้านเขาก็ซื้อมาแต่งบินกันได้แล้ว
อืม ใช่ๆ
นะครับ ราคามันไม่ได้แพงแบบโอ้โหสมัยก่อนแล้วยิ่งสมัยนี้จากต่างประเทศนี่เขามี leasing เหมือนรถยนต์เลยเขาบินไปกำลังจะหมด
อืมค่ะ ค่ะ
เขาขายทิ้งถูกๆ
ค่ะ
เพื่อที่เขาจะไปซื้อลำใหม่
มา เทิร์น เทิร์น
อ่ายิ่งช่วงนี้เขาไม่บินเขาโควิดเนี่ยเขาจอด hangar เขาเสียตังค์
อืม ใช
ก็โอ้โหประกาศขายเต็มเลยก็คนแถวคนไทยไปช้อนซื้อมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
่ อา ค่ะ
แต่ต้องซื้อที่เป็นเครื่องบินนะไม่ใช่ซื้อเศษเหล็ก
อา
อ่านะครับ
ต้องดูเอกสาร
นำเข้าภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง
ค่ะ ถูกจัง
ไม่เสียแวตเอ่อไม่แวตจ่ายเองค่าขนส่งจ่ายเองซึ่งมันมันไม่ได้แพงแหละนะครับแต่นี้เราอ่ะเราพร้อมที่จะไปถึงตรงนั้นหรือยังเราเราพร้อมที่จะเรียนหรือยัง
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน
โอ้โฮ เอาจริง ๆ นะ คนที่มีแผนจะซื้อเครื่องบินอยู่แล้วนะคะ ฟังดูได้ประโยชน์นะ อย่างน้อยก้าว ก้าวเข้ามาสู่วงการการบินที่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะ
เอ่อถูกต้องแล้วคุณต้องปฏิบัติได้ด้วยไม่ใช่ปฏิบัติไม่ได้
อืม ใช่ อา ใช่ๆมันมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะซื้อเครื่องบิน
<laughs> ไม่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะครับต้องได้
แต่ว่าเราไม่มีความรู้ แล้วเราไม่รู้จะถามใครอะ อันนี้ผิด แต่ถ้าลองมาสมัคร มารู้จักกัน มาค่อย ๆ เป็นลูกศิษย์ เป็นครูกัน รู เรียนรู้ได้ข้อมูลไปเรื่อย ๆ คือซื้อเครื่องบินอย่างมีความรู้
ครับ
มันจะดีกว่า
ใช่แน่นอน
ใช่ ๆ
ไม่งั้นมันก็เหมือนกับเครื่องเครื่องบินจะเหมือนกลายเป็นเหมือนกับหลุมดำใหญ่ๆที่โยนเงินลงไปก็ไม่เต็มอ่ะ
ใช่ ใช่ ๆ จริง ๆ
โยนเงินลงไปก็ไม่เต็มแล้วความรู้ก็ไม่ได้ด้วยความกล้าที่จะใช้งานมันก็ไม่มี
ความเข้าใจก็ไม่มี
คือจอดอยู่เนี่ยโอ้โหใหม่กริบเลยพร้อมบินเลย
ค่ะอืม
แต่ถ้าครูไม่ไปด้วยก็ไม่กล้าบินอะไรเงี้ยมัน
ใช่ มันไม่ถูก
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่นักบินส่วนบุคคลแล้ว จะเห็นว่านักบินส่วนบุคคลเนี่ยมันมันมันทั้งโลก แล้ววันหนึ่งถ้าคุณแบบอารมณ์คึกๆมีตังค์คุณไปเรียนเพิ่มเพิ่มตามหลักสูตร
ใช่ อืม
คุณเอาไปขอสอบอัพเป็นนักบินพาณิชย์ได้ด้วย
ค่ะ เก็บชั่วโมงไป
ซึ่งมันมันใช่ครับมันมันก็มีทางไปของมันเยอะนะฮะอันนี้คือนักบินส่วนบุคคล
ค่ะ
แล้วก็ครูจะพูดกับนักเรียนหลาย ๆ คนเสมอนะ เห็นไหมว่ามันจะมีโดรนอ่ะโดรนส่วนตัวเนี่ยมีรถยนต์จะบินได้อะไรได้
อา
ซึ่งมันยังคงยังไม่ห้าปีสิบปีนี้หรอกแต่ว่าเราพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้าไปสู่ไอ้เทคโนโลยีแบบนั้นนะ
ค่ะ อืม ใช่
เพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่ แล้วก็ฝึกไปบินไปสนุกสนานไปนะครับ บินด้วยความสนุกมันได้ประโยชน์กว่า
ใช่ค่ะ
ก็นี่แหละหลักสูตรนักบินส่วนบุคคลที่เราสอนของสมาคมการบิน Blue Bird นะครับ
ค่ะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์เลยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ ก็ท็อปก็อันนี้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ ที่หนึ่งที่ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเก็บข้อมูลเอาไว้นะคะ ตั้งธงตั้งตุ๊กตาเอาไว้ว่าอะไร อ่ะ เรามีหนึ่งตุ๊กตาแล้ว จากนั้นหาข้อมูลเปรียบเทียบก็ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรมาปรึกษามาคุยกันได้นะคะ เริ่มต้นง่ายๆที่เรามาสมัครกิจกรรมเรียนรู้การบินที่ Happy Aviator ก่อนก็ได้ เข้ามารู้จักกัน
อืม ครับ
หลังจากนั้นการสอบถามข้อมูล อยากจะเรียนต่อกับเราหรือเรียนต่อที่ที่อื่น
อืม
ได้หมดไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แล้วแต่คุณสะดวกเลย เอาที่สบายใจ
ม ใช่
ใช่
ไม่สบายใจอย่าทำครับ
จริง จริงค่ะเอาที่สบายใจ
<laughs> ทำแล้วไม่สบายใจยิ่งอย่าทำใหญ่
ใช่
นะ
ค่ะ วันนี้คุณหนึ่งมีอะไรฝากไหม
ไม่มี
ไม่มี
เพราะฝากไปหมดแล้ว
ใช่ ถือว่านี่คือข้อมูลที่ดีจริงๆนะ ที่ย่อยมาให้เข้าใจง่าย หลายๆครั้งนะ เวลาเราไปปาร์ตี้ไปคุยกับคนนอกวงการการบินเขารู้ว่าเราขับเครื่องบิน
ครับ ครับ
เครื่องบินลำเท่าไหร่บอกราคาไป
อืม
จริงเหรอ
อืม
ทุกคนแบบ อ้าว รถที่ขับอยู่ก็ ห้าหกล้านอยู่แล้ว บอกเครื่องบินถูกกว่า
<laughs> ถูกกว่าเยอะ
ทุกคนตกใจอยาก
ห้า ห้าหกล้านนี้ได้เครื่องบินอย่างสวยๆหรูๆเลยนะ
เข้าสู่วงการ ใช่ สวยๆเลยนะ
ใช่ สวยๆหรูๆเลย แต่แต่ก็ขึ้นอยู่กับความ ความพอของเจ้าของเครื่องบินนะ
อ่าใช
บางคนก็ซื้อ่มาสักยี่สิบกว่าล้านไปแต่งอีก โอ้โห ไปขัดเคลือบสีไป โอ้โห อันนั้นก็แล้วแต่เขาเลยครับ
ใช่ แต่จริงๆนะ
แต่เราสอนให้คุณใช้งาน
ใช่
ให้คุณใช้เป็น ส่วนจะไปซื้ออะไรไงก็แล้วแต่ อันนั้นเป็นความชอบส่วนตัว
ใช่จริงๆมันมี มันมีองค์ความรู้สำหรับเครื่องบินเยอะ
เยอะ
เยอะกว่านี้มากๆ
เยอะมาก
เดี๋ยววันหลังโอกาสหน้าจะชวนครูหนึ่งมาคุยถึงแบบคนเป็นเจ้าของเครื่องบินส่วนตัวเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ
เอ่อ บางคนคิดว่า เฮ้ย ผมเป็นเจ้าของเครื่องบิน ผมต้องทุ่มเงินอะไร
อ่า
มันมีวิธีบริหารเครื่องบิน
อ่า
ให้เงินต้องควักกระเป๋าจ่ายตลอดกับ
ครับ
แค่เรามีเครื่องบินอยู่ แล้วเราเวลาจะบินเราก็จ่ายแค่ค่าน้ำมัน
ค่ะ อืม
อุ๊ มีคนดูแลให้จ่ายค่าซ่อมค่านู่นค่านี้ มันมีวิธีอยู่
อ๋อ
ซึ่งทั่วโลกเขาก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
private management หรือว่าเป็น corporation management
อา โอ้โฮ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ
มัน
เพราะว่า
<chuckles>
มันอีกลึกเลยนะคุณนะ
อีกอีก อีกมิติหนึ่งหลังจากที่คุณคิดว่าจะเป็นเจ้าของแล้วไม่ใช่เป็นนักบินนะคุณเป็นแล้ว
อีกมิติหนึ่ง ใช่ ใช่
หมายความว่าอยากจะเป็นเจ้าของแล้วเอ๊ะจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
เอ่อค่าใช้จ่ายอะไรค่าเช่าค่าจอดค่าซ่อม
เยอะ
เยอะเยอะ
แต่มันก็มีวิธีที่ ไม่ต้องจ่ายเลยเลยก็มี
อ่ะโอเค
อ่ะอ่า
งั้นเดี๋ยวจองตัวครูหนึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาคุยเรื่องนี้มาขอความรู้เรื่องนี้
<laughs> ได้ว่างๆคุยกัน
ได้เลยค่ะ
ครับ
โอเควันนี้เดี๋ยว toffgun ไปแล้วฝากนี่ดีกว่า แพชนะคะ <laughs> อันนี้นะคะสนับสนุนช่อง
อ่ะกูได้ยังไม่ได้นี่หว่า อ๋อ
toffgun Pilot นะคะอันนี้ก็จะเป็นแพช ที่ติดชุดนักบินหรือว่าบางคนมีกระเป๋าที่มันสามารถติดตีนตุ๊กแกได้นะคะ
อืม
ก็ซื้อไปติดกันได้ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เซตพิเศษจะเป็นทั้งสีแดงและสีดำเดี๋ยว toffgun จะเอามาให้ดูนะคะอันนั้นเป็นสำหรับ วี ไอ พี มีแค่สิบ สิบชิ้นเท่านั้นสำหรับคู่ดำแดงนะคะ วี ไอ พี สุดๆอันนี้สองร้อยห้าสิบ
อืม
สั่งได้ที่ช่อง toffgun Pilot แล้วก็ ไลน์ แอท toffgunpilot นะคะอันนี้ไหนๆครูหนึ่งก็ ว่างๆอยู่ใช่ไหม
ไม่ว่างเต็มเลยแต่ยินดี
toffgun ก็ขออนุญาตมอบให้ครูหนึ่งเลยนะคะ
ที่ปลดเลย
อ่า
<laughs> เอามา
โอเคสนใจสั่งซื้อได้นะคะสนับสนุนช่อง toffgun Pilot โอ้
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ ค่ะ
โอ้รู้สึกหล่อขึ้นมากระทันหันเลย
โอเค
เราต้องบินดีแน่ๆเลย
ฝาก <laughs> บินดีแน่นอนนะคะโอเควันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามให้ช่อง toffgun Pilot ด้วยนะคะมีคำถามอะไรนะคะคอมเมนต์ถามไว้แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะฝากแชร์ให้ด้วย YouTube นะคะช่อง toffgun Pilot แล้วก็ Facebook ใหม่ของ toffgun นะคะทำใหม่หลังจากโดนแฮ็กนะคะเป็น toffgun เฉยๆนะคะช่องเก่านะคะไป unsub ให้ด้วยนะคะเพราะว่าโดนแฮ็กไปแล้วค่ะเป็นภาษาเวียดนาม <laughs> โอเค ฝากไปติดตามทุกช่องทางนะคะ YouTube Facebook Instagram ค่ะ วันนี้ toffgun Pilot กับครูหนึ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า